ทดสอบทดสอบนะบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดลองเบิ่งนะครับ รสชาติ นะครับ นี่เป็นเนื้อมันนะครับ ใส่น้ำจิ้ม อืม โอเคอยู่เด้อล่ะครับ รสชาติมันจะมีความละมุน กว่าหอยแบบ หอยแบบตามทุ่งนาเชอรี่ที่เราไปเก็บโดยทั่วไปนะครับ มันจะมีความละมุนต่างกันนะครับ เวลาเรายำเราจะรู้ได้เลยนะครับ อืม ความนิ่ม ความเบาบางมันจิหน่อย หน่อยกว่านะครับ หมายถึงดีนะครับ ดีเพราะว่ามันเบาบางแล้วมันก็คล้ายๆมันจะง่ายกว่าแบบหอยที่เราไปกินตามทุ่งนาอิหยังประมาณนั้นนะครับ ทดสอบบ่เคยกินจักเที่ยก็ลองเบิ่งว่าหอยเชอรี่สีทองแซ่บจั่งซั้นจั่งซี้เราก็ลองต้องลองด้วยตัวเองก็ว่าสิบปากว่านะ ยังไม่เท่าทดลองด้วยตัวเอง อืม แซ่บ ใช้ได้ครับ ก็ ถือว่า มันมีความแตกต่างกันอยู่หลายนะครับ ความหวานความนิ่ม นะครับมันเกี่ยว อืม ทดสอบเบิ่ง เพราะว่าเจ้าของเลี้ยงมาก็เป็นเป็นปีนะครับ ยังบ่เคยกินจักเที่ยนี่ครั้งแรกหอยเชอรี่สีทอง แต่ว่าหอยธรรมดาบ้านเราก็ ยังต้องยังว่าเนาะเราคือจับกินเป็นประจำอยู่ แต่ว่าจั่งซี้เราบ่เคยนะเราก็เลยว่าทดสอบเบิ่ง ครั้งแรก <laughs> การเทส เห็นก็ว่าเราก็ต้องทดสอบเอง อืม โอเคผ่านนะครับ สมคำล่ำลืออยู่ ก็คือเลี้ยงเอาไว้โดนแล้วนะครับ ว่า ว่าสิลองกินเบิ่งเพราะว่า มันขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับหอยพวกนั้น มันไข่มันขยายพันธุ์เพราะว่าถ้า ตัวน้อยๆที่มันออกมาเนี่ย แล้วก็ ตัวใหญ่มันจะกินตัวน้อยเราต้องพยายามลดลดจำนวนมันบ่ซั้นก็ต้องแยกนะคือว่าแยกเป็นบ่อเป็นอ่า ซื้อผ้าใบมาอีกอันหนึ่งอิหยังประมาณนั้นนะครับ แต่นี่ว่าผมก็ลองลองทดสอบเบิ่งก่อนว่า เออ มันสมราคาบ่เพราะเราก็บ่เคยเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ